วันนี้นะครับ นำทุกท่านมาชมเหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะพร้อมกล่องเดิม แล้วก็จำนวนการสร้างเนื้อนวโลหะเนี่ยสร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะครับในเรื่องของการตอกเลขนะครับ จะมีรวมโค้ดด้วยนะครับรวมโค้ดเนี่ยจะสร้างหลักสิบนะครับหลักสิบเหรียญเลยนะฮะสามสิบแปดเหรียญนะครับสำหรับรวมโค้ดองค์นี้จะเป็นหมายเลข เป็นตอกหมายเลขนะครับ พามาชมกล่องเดิมๆพระเดิมๆ สภาพสวยกริบๆเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับองค์นี้เลยครับ นี่ครับสวยกริบ สวยกริบเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับหมายเลขสี่หลัก สร้าง ห้าพัน เหรียญ โอเคสำหรับใครที่มีแบบนี้ยินดีรับเช่าส่วนใครที่อยากจะเช่านะครับยินดีให้เช่าครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็แอดไลน์กันมาที่ แอท เอส ยู ที เอส ไอ นะครับ แอท สุทธีนะครับส่งรูปภาพพร้อมราคามาได้นะครับยินดีรับเช่าและให้เช่าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ